สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นาทีพายุฤดูร้อนถล่มเชียงใหม่มาทั้งลมฝนมืดฟ้ามัวดิน เพจ เฟซบุ๊ก สหายโพธิ์ดำได้แชร์คลิปเหตุการณ์พายุฤดูร้อนที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกบันทึกเอาไว้โดยคนเมืองฮอดเผยให้เห็นเหตุวินาทีพายุทั้งกระแสลมและฝนที่กำลังพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนมืดฟ้ามัวดินต้นไม้ถูกลมพัดเอียงจนเกือบล้มซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวและน่าเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในพื้นที่อย่างไรก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ